เฮ้ยฉันต้องการสเปรย์ขอสเปรย์ให้ฉันหน่อยสิ
ได้ครับผมเอาไปเลยครับเจ้านายนี่ปึ๊บปึ๊บเออได้แล้วสเปรย์นะครับผมมีแสงสกาวส่องสว่างสวัยด้วยนะเอาละครับสวัสดีสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องชาว DZee Gamer ทุกคนนะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Plants versus. Zombie Plants versus. Zombie อะ Plants versus. Zombies ภาคหนึ่งกันอีกแล้วนะผมนี่นะอยู่ในส่วนของเรานั่นเองนะผมอะไรวะเนี่ยมึงต้องการฟังเพลงเหรอวะโอ้โหปุ๋ยก็หมดเพลงก็ไม่มีนะครับซื้อปุ๋ยอีกโอ้โห ตังกูจะหมดแล้วเนี่ยโอเคมาอีกหนึ่งอันนะครับ เอามาอีกหนึ่งอันโอเคได้มาแล้วนะครับอีกสองต้นนะครับรดน้ำไปก่อนเลยนี่ปึ๊บปั๊บโอเคแล้วก็ใส่ปุ๋ยมานะเพื่อที่มันจะได้เจริญเติบโตนะครับและเราก็ได้ตังค์มาด้วยเห็นเปล่านะครับแล้วก็รดน้ำไปอีกนะครับผมเราไม่มีตังค์ซื้อเครื่องดนตรีนะครับ บ้าบอจริงเชียว ไหน รู้สึกว่าต้นต้นนี้มันต้องการน้ำอีกนะครับนี่จัดไปครับผมโอเคแล้วในวันนี้นะครับเราก็ต้องไปที่มินิเกมเหมือนเดิมนะครับผมมาดูซิว่านะครับมีด่านอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับผมเอาเป็นเพชรนี้ก่อนเลยกันนะเพชรมายาไหนดูซิว่าด่านนี้มันจะมีอะไรนะโอ้พวกซอมบี้ก็มากหน้าหลายตาอยู่นะครับ มาเริ่มกันเลยโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเลื่อนเองนะครับเนี่ยอ๋อนี่ไงนะฮะเริ่มหนุกๆแล้วนะครับอันไหนดีวะเนี่ยโอเคตรงนี้ไปนะครับเอ่อไหนวะเนี่ยไหนวะเนี่ยอันนี้อ่านะครับเราต้องซื้อก่อนนะครับเราต้องซื้อให้ได้เยอะๆนะครับเพื่อ up level มันนะครับเลื่อนให้ได้พระอาทิตย์มาเยอะๆแล้วเราจะได้ up level ของพืชนะครับเอาไปนี่นะไหนวะเนี่ยไหนวะเนี่ยไหนวะเนี่ยโอ้โหไหนวะเนี่ยโอเคอันนี้นะครับโอ้ยตาลายลายตาหมดนะครับไปอีกไปอีกอย่าให้ตายนะครับอย่าให้ตายเออมาอีกนะครับปึ๊บไปมาอีกโอเค ไหนวะเนี่ยไหนวะเนี่ยเอ่ออันนี้ไปหนึ่งนะครับ very good very good เลย อึ๊บด้านบนไปอีกนะครับอย่าให้ตัวนั้นมามันจะแดกกูแน่เลยนะครับโอเคปึ๊บไป เออมาตรงไหนอีกวะวันนี้อย่าแดกก่อนกูบอกว่าอย่าแดกมึงใจเย็นไหนวะเนี่ยโอเคมาตรงนี้แล้วนะครับเออมาโอ้โหมันแดกหายไปแล้วหนึ่งโอ้ได้มาเต็มได้มาเต็มนี่พ่นไปเลยนะครับตัวนี้โอเค very good very good อยู่ เราต้องอัพไปเรื่อยๆนะครับนี่ได้มาเลยสี่ตัวนะครับไหนอีกปึ๊บไป อ่าไหนวะอันนี้มานะครับเออดาวมาแล้วก็อันนี้น้องน้ำแข็งนะครับ น้ำแข็งมาแล้วเหรออันนี้มาอีกหนึ่งนะครับผม โอ้ยต้องทีละนิดทีละน้อยอ่าอันนี้มาอีกนะครับโอ้ยหนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> หนุกดีเหมือนกันนะแบบนี้นี่ทวอลนัทมานะครับอันนี้มาอีกเออ เออไหนดีไหนดีอยู่ไหนวะเนี่ยโอเคดาวมาแล้วนะครับเวฟแรกมาแล้วเหรอโอ้ยเร็วจ้าดนะครับปึ๊บนะครับเอาออกก่อนเทานัดมาเลยดีมากโอ้โหเต็มที่เลย <laughs> ใหญ่เต็มจอเลยเทานัดกูเออไปไปโอ้ได้มาเต็มได้มาเต็มนะครับเออเก็บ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 ยังไม่ถึงหนึ่งพันเลยนะครับเออมาอีก อันนี้ก็มาอีกนะครับดีมาก ไหนไหนไหน อยู่ไหนนี่นะครับเออเอาได้มาเต็มได้มาเต็มได้มาเต็มเอาไว้ถึงหน่อยไว้ถึงหน่อยเว้ยปึ๊บไปโอเค very good อยู่นะครับ ไหนวะไหนวะกูหาไม่เจอเลยเนี่ยโอเคอยู่นี้ ไหนอีกอันนี้หนึ่งนะครับเออ มาตรงนี้อีกหนึ่งนะครับ โอ้โห อะไรเนี่ยกูดูไม่ทันหมดแล้วลายตรงลายตา เออไหนวันนี้โอเคเพิ่มไปเลยนะผมยิงสองปูดไปแล้วนะครับ บอกเลยว่าเจ๋งมากนี่มาอีกหนึ่งนะครับอันนี้เตานัด เออ ดาวก็อยู่ตรงนี้นะครับ ต้องดูให้ เยอะๆนะครับด้านบนไปอีกนะครับไหนวะเนี่ยอยู่ไหนวะเนี่ยอ่ามาเลยเออเต็มที่เต็มที่บอกเลยว่าเต็มที่เออไหนดูไม่เห็นดูมั่วหมดแล้วนี่ เอ้ย มาเลยครับผมเราก็เปลี่ยนแบบใหม่เลยนะครับกด refresh เมื่อกี้นะฮะเปลี่ยนใหม่ได้ด้วยนะเพิ่งรู้เหล่าเออเปิ๊บเปิ๊บมาตรงนี้นะ very good เออโอ้มันแดกมันแดกมันแดกใจเย็นใจเย็นเอออย่าเพิ่งแดกนะไม่ดีเลย เราต้องสะสมอ๋อเราต้องเลื่อนให้ได้เจ็ดสิบห้าครั้งนะครับเออมาเลยเจ็ดสิบห้าครั้งใช่ไหมได้กี่ครั้งเลยวะเนี่ยได้หกสิบสามแล้วนะครับอีกนิดเดียวเท่านั้นนะครับ มา refresh อีกครั้งนะครับเออมาเลยปึ๊บนี่นี่แน่มาตรงนี้อีกหนึ่งสองนะครับดีมาก very good very good ไหนไหนไหนตรงนี้นะครับหนึ่งอ่า ไหนอีกนะครับโอ้มันแดกเยอะแยะเลยเนี่ยเออเอาหน่อยอย่าอู้ทีมงานของเราอย่าอู้เด็ดขาด refresh อีกทีนะครับนี่ <laughs> เอาไปเลยเออได้มาเต็มแล้วอีกสามครั้งนะครับได้มาเต็มหมดเลยปึ๊บหนึ่งนะครับสองแล้วอีกหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับเราก็จะชนะแล้วนะครับโอเคเรียบร้อยโอ้โห กว่าจะผ่านได้ เรียบร้อยครับได้เพชรมาด้วยนะครับ เจ๋งเป้งเลยเดี๋ยวเราก็สามารถปลดล็อกได้อีกหนึ่งด่านนะผม แต่เดี๋ยวนะครับ ไม่ได้เล่นวอลนัทโบลิ่งนานเลยนะครับเล่นไว้เมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วนะครับผมมาเล่นโบลิ่งกันอีกสักครั้งดีกว่าลุยมาเลยครับนี่นะครับโบลิ่ง in the กลิ้งนานะครับมันก็จะให้เรากลิ้งโบลิ่งพวกนี้ไปนะครับนี่ปึ๊บ เด้งดึงนะครับเออมีการชิงได้ด้วยนะครับเจ๋งเป้ง อันนี้ก็แล้วกันครับผมลุยปึ๊บด้านล่างมาอ่าอันนี้ไปปึ๊บ ชิงไปเลยหนึ่งสองเอ้าไม่ไม่โดนว่ะเฮ้ยอะไรวะเนี่ยเออ ไปอีกทีนะครับนี่มึงไม่โดนได้ไงวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวร้อยซอมบี้มาก่อนนะครับซอมบี้ไป ไอหัวเหล็กนะครับไอหัวเหล็กมาหนึ่งสองนี่โอเค โอ้ยนี่มีมีระเบิดด้วยนะครับ เอ่อตรงนี้ไปก่อนนะครับนี่ เออเด้งดึงไปนะครับดีมาก ไอระเบิดนี่ไว้ก่อนนะครับไว้ยามฉุกเฉินเท่านั้นนะครับ กิ้งไปเลยหลุนๆไปก่อนนะครับโอ้ไออันนี้มันโดดข้ามได้เลยใช่ลืมเออ ไปครับหนึ่งสองสามดีมากอันนี้ไปอีกเอาไม่โดนเลยเหรอ ไม่โดนได้ไงไป เพราะป้านะครับหนึ่งสองดีมาก ด้านบนไปก่อนนะครับสักทีปึ๊บเอออันนี้มาอีกทีปึ๊บนี่ด้านบนอ่ากระชิ่งกระชอนนะครับกระเด้งกระดอน มาเลยปึ๊บไป เออกระโดดข้ามไปก่อนนะครับดีมากโอ้มันเริ่มมาเต็มที่แล้วนะครับนี่อันนี้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโอ้มาเต็มปึ๊บไป เออกระโดดไปกระโดดกระโดดมันกระโดดมาเร็วนะครับเออหนึ่งไปนะครับ โอเคเรียบร้อยไปแล้วนะครับโอ้ด้านล่างมาเต็มเลยว่า ด้านล่างมาเต็มเลยชิบหายปึ๊บโอ้ได้อะไรมาวะเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนระเบิดไปก่อนไม่ทันแล้วเออโอ้ยทำไมกูไม่ใช้กับตัวหัวเหล็กวะเนี่ยเออโอ้โหมาถึงแล้วใกล้ถึงแล้วปื้อไปเออดีมาก <laughs> เกือบไปเฮ้ยมาตรงนี้อีกนะครับปึ๊บสองโอเค เฮ้ยเริ่มต่ออายุกูได้เว้ยเกือบไปเมื่อกี้ มาครับตรงนี้อีกปึ๊บเออผมไม่ถึงนะครับตรงนั้น มันชิ่งได้ทีเดียวนะครับไปปึ๊บ เออด้านบนสองดีมาก นี่มาอีกนะครับ เปาะมะนี่แน่หัวเหล็กหลุดไปก่อนนะครับหัวเหล็กนี่ต้องสามครั้งนะครับ สามครั้งเลยเหรอหัวเหล็กเนี่ยเออ ไหนไหนไหนมาอีกมึงจะถึงแล้วเนี่ยเออไปปึ๊บเออดีมากดีมากกระเด็นกระดอน ตัวนี้ไปเลยครับปึ๊บ กระเด็นไปโอเคตรงนี้ไปเลยครับเน้นๆสามตัวสามช่องนะไม่ใช่สามตัวเออตายโหงไปเลยป๊อปมาไปอีกนะครับป๊อปมานี่แน่ มาอีกตรงนี้ป๊อปมาไปเลยป๊อปมาป๊อปมาเออด้านหลังไปด้วย ถ้าชิ่งหลายๆรอบเราก็จะได้เติงตังไม่จะตองเราก็จะได้ตังค์เยอะขึ้นนะครับเออ โอ้โหโอ้ทันไหมวะเนี่ยทันไหมวะเนี่ย ปึ๊บโอเค เราต้องวางในเส้นนะผมให้ซอมบี้เดินผ่านเส้นมาก็ไม่เป็นไรนะครับเออปั๊บปั๊บปั๊บ มาแล้วตรงนี้ปึ๊บไปเลยโอเค มาโอ้โหมาแล้วไอ้ตัวนี้ปึ๊บโอเคไอ้ไว้ตายไปก่อนตัวนั้นมันเดินเร็วนะครับไอ้นี่หัวเหล็กนะครับเออเออกระเด็นกระดอนได้ตังมาดีมากได้ตังมาเยอะแยะเดียวจะถึงแล้วไม่กอดเออมาอีกทีนะครับนี่ไปปึ๊บมาปึ๊บมาโอ้โหเก็บตังกูช้าด้วยเก็บตังนี่แหละบ้าบอปึ๊บเออโอ้โหมาแล้วมาแล้วมันเดินเร็วมาแล้วนะครับนี่ไปเลยเออไอ้ซอมบี้ไอ้ซอมบี้ดูหนังสือพิมพ์ มึงจะดูทำไมวะเนี่ยมึงอ่านออกเหรอวะเออไปอีกด้านบนก่อนปึ๊บไปโอ้ไม่โดนใครเลยบ้าบอนะครับปั๊บไปอีกไอ้หัวกรวยโอ้ไม่โดนใครอีกแล้วเอออันนี้ไม่โดนใครใช่ไหม เฮ้ยจะถึงแล้วด้านบนใช่ไหมเออไปอีกทีไปอีกทีได้หรือเปล่าชิงกันให้ตายหัวกันหมดเลยนี้หนึ่งสองนะครับโอเคด้านล่างด้านล่างด้านล่างจะถึงแล้วเออเอาก่อนเอาก่อนปึ๊บด้านบนถึงแล้วระเบิดไปแล้วตรงนี้เออดีมากดีว่ามีระเบิด เออตรงนี้ไปนะครับปึ๊บโอเค ไหนไหนมาอีกเหรอตรงนี้ไปเลยนะครับนี่
ชิงไปเลยครับผม
นี่กระโดดไปซะพวกเมืองเออเราต้องทำให้กระโดดก่อนนะครับปึ๊บไปตัวหนังสือพิมพ์นะครับ มาเลยอีกหนึ่งทีนะครับนี่ อ่าหนังสือพิมพ์ไปก่อน กระชิ่งกระชอนนะครับกระเด็นกระดอนเออ ปุ๊บปั๊บนี่แน่ระเบิดไปตรงไหนดีวะเนี่ยตรงนี้เลยนะปุ๊บอ้าโอ้โหไอหัวเหล็กไม่ตายเหรอวะ ไม่โดนนะครับโดนไม่ถึงปุ๊บปุ๊บไอหัวเหล็กไปก่อนเลยหนึ่งแล้วนะครับหนึ่งแล้ว สองแล้วนะไปอีกทีอีกทีหัวเหล็กอีกทีเออไปก่อนด้านบนนะครับด้านบนชิบหายแล้วหนึ่งทีไปเออไปก่อนมีอะไรก็ใส่หมดก่อนนะครับด้านบนอย่าพึ่งอย่าพึ่งเออดีดีไป จะหมดหรือยังวันนี้เวฟสองยังไม่มาเลยนะครับ เฮ้ยน่าจะนานอยู่นะครับ <laughs> คุณเสี่ยวมากเลยนะรู้เปล่าเนี้ย ไปครับไปเออกระเด็นกระดอนไปดีมาก อุ้ยเป็นด่านเก็บตังค์ดีๆเลยนะครับด่านนี้เนี่ย ได้มาตั้งหลายพันแล้วนะครับเนี่ยปึ๊บปั๊บไป โอเคด้านบนไปก่อนนะครับด้านล่างนี้วิ่งมาแล้วเหรอ ด้านล่างนะครับไปเออ เอาหน่อยเอาหน่อย นี่แน่ ด้านบนอ่าไปแล้วไปแล้วโอเคตายไปแล้วนะครับดีมากปึ๊บไปแอ แอกระเด็นไปมาอีกนะปึ๊บปั๊บนี่นี่ต้องวางแผนดีๆเออไปนี่เด่นกระเด็นไปเลย เก็บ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 ไอ้นี่ระเบิดมาตรงนี้เลยนะครับตูมนี่แน่ไต่หวงไปหมดตรงนี้ด้วยนะตูมไปเออดีมากปึ๊บกระเด็นด้านบนไปโอ้มึงไม่ไม่กระโดดเหรอวะ มึงไม่กระโดดอ่ะปั๊บอ่านั่นไงมันมันไม่กระโดดยี่บอยแล้วเออดีว่าทันมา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 ไป ด้านล่างก่อนนะครับน่าจะชิ่งหลายรอบแน่เลยนะครับเออเออได้ตังมาเต็มได้ตังมาเต็มระเบิดตรงนี้ไปก่อนนะครับผมตุ้มเออดีมาก ไป โอ้ไม่โดนใครเลยนะครับยกสองดอกสองไม่โดนใครไปตรงนี้ตุ้มเออดีมากเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนอันนี้ไว้ระเบิดกับพวกเยอะๆก่อนนะครับแล้วเวฟสุดท้ายก็มาถึงแล้วนะครับนะ เออให้มันกระโดดไปก่อนเออตายแล้วไอ้ตาลิบันตายแล้วไปเลยตรงนี้นะครับตุ้มไปเน้นๆตูมตายห่าไปหลายตัวนะดีมากปึ๊บไป โอ้ด้านล่างด้านล่างด้านล่างมาแล้วด้านล่างมาด้วยความเร็วแล้วนะครับ ไปเออตายอ่าให้หมดนี่ ไหนระเบิดมาอีกสิ ระเบิดยังไม่มาเลยนะครับเนี่ยเออด้านล่างเรียบร้อยไปแล้วนะครับ เหลือแค่ด้านบนเออไปเลยอันนี้ก็ไปอีกนะแบบป๊อปมาร์กไปดีมาก อีกสองสามอันมาเร็วเออเอออีกสองตัวนะครับ เฮ้ยเราจะชนะแล้วไปอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวลุยลุยไปเลยปึ๊บโอเคครับ โอ้มาเล่นเก็บตังค์ได้นี่หว่าในนี้เนี่ย สุดยอดเลยครับผมไว้เก็บตังค์ดีๆเลยนะฮะต่อไปนะครับผมเราก็มาปลอมเราเป็นซอมบี้กันบ้างนะครับผมไปดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับลุยเลย อุ้ยด่านนี้มีบักตืบด้วยว่ะ อันไหนก่อนดีวะเนี่ยไอ้นี้ถ้าไปตรงนี้มันต้องเปลี่ยนซอยแน่ๆเลยนะ เราก็ต้องเอาเป็น อันนี้ไปก่อนนะผมลุยเออน่าจะได้อยู่นะครับนะคิดว่าได้นะ โอ้โหเดี๋ยว โอ้มันค้างเลยนะครับ เออไปแล้วหนึ่งนะครับ เฮ้ยน่าน่าจะผ่านได้เว้ยน่าจะผ่านได้แดกไปเลยแดกไปเลยตัวที่สองไปแล้วนะครับผมที่เหลือก็น่าจะผ่านได้อย่างสบายนะครับไอตัวทิมตีนี้ก็น่าจะผ่านได้นั่นแหละนะเพราะเราหัวเหล็กนะครับ บอกเลยว่ารุนแรงเหลือเกินนี่ตัวหัวเหล็กนี้อ่าได้มาแล้วนะครับนะนี่ป๊าป๊าไปนะครับ อันนี้เหรอเราก็ต้องไปตรงนี้เลยนะครับกระโดดไปก่อนแล้วก็แดกไปเลยนะครับ เออได้สักอันสองอันก็ยังดีนะครับเนี่ยเออไป แดกไปช้านะครับเออแดกไปอีกอย่าเพิ่งตายก่อนแดกไปอีกนะครับเออเออโอ้ยได้มาเต็มนะครับได้มาเต็มเลยแดกไปอีกนะครับเอาให้หมดเอาให้หมดอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตายเฮ้ยแดกไปอีกเออตายห่าเลย <laughs> ตายห่าไปเลยนะครับเนี่ยต่อไปตรงนี้นะครับเอาหัวเหล็กไปเลยนะครับนี่ เออไหวไหมก็ไม่รู้นะครับเอาไปก่อน และตรงนี้เหรอตรงนี้เอาตัวพี่เบิ้มไปเลยนะครับนี่ ง่าไปโอเค พี่เบิ้มต้องสู้ไหวนะครับอ่าเออโอ้โหได้มาเต็มแบบนี้เลยเหรอ เจ๋งเป้งอ่ะโอ้โหได้มาเต็มที่เลยสุดยอดนะครับโอ้โหด้านล่างน่าจะไม่ไหวนะครับตัวนี้ เอาพี่เบิ้มไปอีกทีนะครับผมไปเออนี่เรียบร้อย น่าจะผ่านมาได้สบายสบายนะฮะแต่มันช้าไปนิดนึงเท่านั้นนะครับไปเลยตรงนี้นะครับอ่าพี่เบิ้มไปอีกทีนะครับนี่ไปเลยแดกมันช้านะครับแดกมันให้แมท โอ้ยเบิ้มเบิ้มหยุดว่ะ <laughs> เบิ้มหยุดได้ไงวะเออ ไหวหรือเปล่าเบิ้มเออได้นี้มาก็ยังดีนะครับเนี่ยเออ อันที่อันนี้น่าจะผ่านมาได้นะผมเหลือแค่สองอันนี้แหละครับต้องมาลุ้นกัน หรือเราไปอันนี้อีกอันหนึ่งเลยวะไปครับเออให้เบิ้มกันเอาไว้ด้านหน้าแล้วนะครับทุบมันซะนี่แน่โอ้ยได้ช็อกโกแลตมาด้วยนะครับคืออะไรวะช็อกโกแลต มันคืออะไรอือได้แล้วนะครับเหลืออีกหนึ่งช่องสุดท้ายนะครับ เราก็เอาตัวทะเลนทะเลนไปเลยนี่หนึ่งสองนะครับ <laughs> มาทำไมเนี่ยเออแหละแหละแหละตัวหนึ่งลิ้นล่อตัวหนึ่งแบบไม่มีลิ้น <laughs> ร้อยแล้วเออ เรียบร้อยนะได้ถ้วยมาแล้วลาวแกเบิ้มโอ้ยเล่นแบบนี้เก็บตังค์ได้เยอะเลยเนาะและเราก็ได้โทฟี่มาอีกหนึ่งอันแล้วนะครับผม ปลดล็อกอีกหนึ่งด่านแล้วนะครับเราจะครบแล้วเนี่ยนะครับอีกไม่กี่คลิปนะครับ <laughs> รดน้ำไปอีกครับผมนี่รดน้ำไปเลยนะครับมันเลื่อนที่ได้ไหมวะเนี่ยเลื่อนไม่ได้นะครับ เราต้องซื้อมาอีกสักหนึ่งก็แล้วกันนะครับผมอ่าซื้อไปเลย ไหนวะโอเครดน้ำอีกนะครับนี่รดน้ำไปอีกทีโอ้มึงอยากน้ำอย่างเดียวเลยอะไรวะเนี่ยอ่าเรารดน้ำครบแล้วนะเอายังไม่ครบมึงอยากอีกแล้ว โอเคครับเอาอยากอีกแล้ว อะไรวะเนี่ยโอ้มึงอยากปุ๋ยอีกแล้ว <laughs> อยากปุ๋ยแล้วเออ จัดไปเลยนะครับผมโอเคล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอพักไว้เพียงแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผม Plants vs Zombies ภาคแรกนะครับก็หนุกไม่แพ้ภาคสองเลยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผม DZee Gamer ขอลาไปก่อนสวีดัสสวัสดีไปละจุ๊บๆ